เมื่อวานเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสฟังคลิปปราศรัยของคุณอนุทินนะ คุณอนุทินเขาบอกว่า เหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาสามารถแก้ปัญหาจบได้ภายในหนึ่งเดือน <laughs> เอ่ออันนี้ผมพูดพูดพูดแบบคือผมเนี่ยหลังๆเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนนะผมจะไม่ไม่ไม่ใช่คนที่แบบ จะมาพูดอะไรที่มันมาด่ากันอย่างเดียวนะ คือไอ้คำพูดเนี้ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีบางส่วนอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะ ว่ามันต้องมีมันมีบางส่วนที่มันมันได้รับการแก้ไขปัญหา แต่ไม่รู้ว่าสุดหรือเปล่า นะครับกับกลุ่มที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา อันเนี้ย มีแน่นอน มีแน่นอนและปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะ ก็ยังมีคนบางส่วนเนี่ยยังไม่ได้ตังค่าเยียวยาเลยครับ ยังไม่ได้ตังค่าเยียวยาใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาบอกว่าต้องให้เจ้าหน้าที่ลงไปดูพื้นที่ก่อนว่าเสียหายแค่ไหน นะครับบางบ้านอาจจะได้เป็นหลักพันบางบ้านจะได้เป็นหลักหมื่นบางบ้านจะได้เป็นหลักร้อย ผมถามว่า เฮ้ย มันท่วมทั้งอำเภออ่ะ ท่วมสูงเมตรสองเมตรอ่ะ สองเมตรสามเมตรด้วยนะครับแล้วแล้วการเยียวยาเนี่ยผมถามว่า มันจะมันจะมีบ้านบ้านหลังไหนเหรอที่ได้หลักร้อยอ่ะในเมื่อค่าซ่อมสายไฟอ่ะจุดหนึ่งมันก็เกินแล้ว ค่าค่าเปลี่ยนปลั๊กไฟก็รู้ว่าช่างเขาคิดเท่าไหร่เขาคิดเขาคิดจุดละสี่ห้าร้อยอ่ะ ปลั๊กไฟอย่างเดียวนะ บ้านหนึ่งมันต้องมีปลั๊กไฟกี่จุดวะ นะครับฉะนั้นมันฉะนั้นถามผมนะ อันนี้อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งพูดถึงอย่าเพิ่งพูดถึงว่า ใครได้รับการเยียวยาหรือว่าใครไม่ได้รับการเยียวยาหรือปัญหาได้รับการแก้ไขหรือปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขนะ คือ หลักร้อยมันก็ไม่ควรมีอ่ะถูกป่ะมันไม่ควรมันไม่ควรมี ใครที่รับเงินเยียวยาหลักร้อยเพราะคุณคุณรู้บ้างคือคุณอนุทินเคยรู้บ้างหรือเปล่าว่าเงินหลักร้อยมันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ นะครับมันจะกินข้าวได้ประมาณมื้อเดียวอ่ะสองสองมื้ออ่ะสามมื้ออ่ะกินแบบประหยัดเลย ประหยัดสุดๆเลยสามมื้ออ่ะ ฉะนั้นครับรัฐบาลไม่ควรจะมีเขาเขาเรียกว่าการเยียวยาหลักร้อยให้กับชาวบ้านอ่ะ อย่างแรกนะคราวนี้พอเรามาดูไอ้จุดที่ถูกแก้ไขปัญหาเนี่ยผมถามว่า ไอ้ชาวบ้านที่ในจุดที่เขาได้รับการแก้ไขปัญหาไปแล้วแก้ยังไงแก้แค่ไหน แก้ได้ขนาดไหนอ่ะเราก็ต้องตั้งคำเขาเรียก เขาเรียกว่าตั้งคำถามลึกลงไปอีก นะครับ ส่วนที่ไม่ได้แก้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยมึงช่วยเหลือตัวเอง ชาวบ้านช่วยเหลือตัวเองครับ ผมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในหาดใหญ่เนี่ยนะผมก็ติดตามนะแล้วก็ผมต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เลยนะ เอาเอาใช้คำว่าส่วนใหญ่ประชาชนช่วยกันเองครับ ภาครัฐเนี่ยอย่างแรกคือมึงลงไปช้ามากเลย ลงไปช้ามากลงไปก็ลงแบบไม่เต็มที่อ่ะลงไปไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะ คือเท่าที่ผมเข้าใจนะ จริงๆแล้วอ่ะอันนี้ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าคุณคุณอนุทินหรือว่าพรรคภูมิใจไทยนะ คือผมอยากจะบอกอะไรรู้ไหม คือเวลาประชาชนเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเกิดประสบอุทกภัยอย่างเงี้ย ภาครัฐแม่งชอบเลยคุณรู้ป่ะ แม่งชอบเลย แม่งยิ้มเลย คือผมไม่ได้ว่าใครนะอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะคือภาครัฐเนี่ยแม่งยิ้มเลยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือนักการเมืองแม่งยิ้มเลย อันนี้ด้วยเหตุผลอันใดคุณคุณก็คงคิดอันเองได้นะครับว่าทำไมภาครัฐก็ถึงยิ้มเลยโอ้โหแม่งลูบปากแผลบๆเลยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยลูบปากเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอ่ะคิดกันเอง <laughs> แต่ ในในการปราศัยเนี่ยมันก็คือมันก็คือการปราศัยแหละครับนะคุณจะพูดอะไรก็ได้ครับแต่ในความเป็นจริงมันเป็นอย่างไร นะไอ้ฝั่งเชียร์ก็เชียร์ไปครับ ไอ้ฝั่งไม่เชียร์ก็ด่ากันไป นะครับแต่แต่คำถามของผมคือคุณรู้ไหม ผมไม่ได้แปลกใจว่าคุณคุณอนุทินจะพูดอะไร ผมแปลกใจว่าทำไมถึงยังมีคนเชื่อ ผมแปลกใจว่าทำไมยังมีคนเชื่อยังมียังมีคนคนคอยตบมือเชียร์ร้องกรี๊ดกราดกันสะใจถูกใจ เขาเรียกว่าสังคมมันยังไม่เขาเรียกว่ามันยังไม่ตื่นรู้อ่ะ นะครับถ้ามันเป็นสังคมที่ตื่นรู้จริงๆมันจะต้องไม่มีคนที่ เอ่อไปนั่งฟังปราศัยแล้วก็ เวลาพูดอะไรมาก็เฮ้ เย้กรี๊ดกราดกัน คือเขาเรียกว่าหลับหูหลับตาเชียร์ครับเขาเรียกว่าการหลับหูหลับตาเชียร์ครับ ความจริงก็คือความจริงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในการทำงานของของเขาอะนะครับในการทำงานของเขาอะ มัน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 เห็นผลงานขนาดไหนอะ ที่เวลาเขาพูดอะไรมาแล้วคุณจะต้องแบบเอ๊เห็นดีเห็นงามไปด้วยหมดทั้งที่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ คุณรู้บ้างไหมว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างไรถามพี่น้องชาวหาดใหญ่ดูครับ ถามพี่น้องชาวหาดใหญ่ดูนะครับ ถ้าพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ที่เป็น เอฟ ซี ผมนะหรือว่าได้ได้ฟังผมเนี่ยช่วยมาบอกหน่อยนะครับว่าช่วยมาบอกคนที่มันแบบหลับหูหลับตาเชียร์เนี่ยกันคือเอางี้ก่อนนะ คือไม่ว่าคุณจะเชียร์พรรคไหนนะผมผมไม่อยากให้คุณเป็นคนที่หลับหูหลับตาเชียร์เชียร์อย่างเดียวอ่ะทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแม่ง ที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเละเทะไปหมดอ่ะ นะครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ช่วยมาบอกมาบอกมาบอกเพื่อนๆหน่อยครับว่าเฮ้ย พวกคุณเจออะไรกันบ้าง พวกคุณได้รับการแก้ไขหรือไม่พวกคุณเคยเห็นเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ลงไปดูพื้นที่คุณหลังน้ำท่วมหรือไม่ ผมเชื่อว่าทั้งหาดใหญ่เนี่ยแม่งต้องพูดเป็นเสียงเกือบจะเสียงเดียวกันว่า กูไม่ได้รับเหี้ยอะไรเลยไม่ได้รับการแก้ไขเหี้ยอะไรทั้งนั้น นะครับมันมีสักกี่หลังกันครับเยียวยารอบแรกได้บ้านหลักอ่าครอบครัวละ เก้าพัน นะ บางบ้านก็ไม่ได้บางบ้านก็ไม่ได้ นะครับยุ่งยากวุ่นวายไปหมดแล้วเอาเอกสารเอกสารส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยยุคมึงจะทำมึงจะทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดมาทำส้นตีนอะไร ถ้ามึงจะต้องมานั่งซีล็อกเอกสาร ถูกป่ะ มึงต้องมานั่งตั้งโต๊ะซีล็อกเซ็นเอกสารอีกมึงจะเก็บไปทำอะไรไอเอกสารเนี่ยกูถามว่ามึงเก็บไปทำอะไร มึงเอาไปทำอะไร ถูกไหมจริงๆเดี๋ยวนี้ คุณควรจะใช้ระบบอะไรอ่ะ ถูกไหมเวลาคุณจะอ่ะ ประชาชนไปลงทะเบียน รับการเยียวยาถูกไหมกูก็เดือดร้อนอยู่แล้วถูกไหมบ้านกูแม่งไฟยังไม่ติดเลยแม่งต้องให้กูไปแหกแหกขี้ตาตื่นไป เข้าแถวรอกรอกแบบฟอร์ม รอซีล็อกเอกสาร รอเรียกรอเหี้ยอะไรคือทำไมมึงไม่ให้เขาเอาบัตรประชาชนเสียบปึ๊กแล้วสแกนลายนิ้วมืออะไรก็ได้เพราะว่าเวลาคุณไปทำบัตรประชาชนน่ะคุณต้องสแกนลายนิ้วมืออยู่แล้ว นะครับทุกอย่างมันมีข้อมูลอยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วนะครับบ้านหลังไหนมีกี่คนมีใครบ้าง มันมีหมดอ่ะ แต่ ประชาชนไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกเลยสักนิดเดียวครับ ฉะนั้นนะในเรื่องของการปราศัยของคุณอนุทินเนี่ยผมถึงบอกว่า คือคุณฟังเนี่ยผมพูดช่วงเลือกตั้งเนี่ยผมจะพูดมากว่าเวลาคุณฟังอ่ะคุณสนุกครับคุณรู้สึกมันนะแต่ว่าในชีวิตจริงๆของคนไทย ที่ต้องเผชิญเนี่ยมันไม่มันอย่างนั้นนะฮะ มันมีแต่ความเขาเรียกว่ามีแต่ความทุกข์อะ ทุกข์ ท้อทรมานคุณเข้าใจไหมทุกข์และท้อและทรมาน ยิ่งจะเป็นคนหาดใหญ่ที่ประสบอุทกภัยนะ มันยิ่งคือความรู้สึกของเขาเนี่ยคุณคุณไม่รู้หรอกครับเพราะว่าคุณไม่ได้ไปเจออย่างเขาอ่ะ อย่าว่าแต่หาดใหญ่เลยครับ อยุธยาเนี่ยนะ ปัจจุบันยัง ท่วมปีละสี่ห้าเดือนน่ะปัจจุบันยังได้รับเงินเยียวยาไม่ไม่ครบเลยบางบ้านก็ไม่ได้ครับ ไปลงพื้นที่เนี่ยนะครับไปลงไปอย่างนั้นแหละไปลงเดิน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 นักข่าวถ่ายรูปปั๊บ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 กลับฮะ วันต่อมาก็ไม่มีที่อะไรเกิดขึ้นเลยครับ นี่แหละครับประเทศไทย นะผมถึงบอกว่า ไม่มีใครหรอกครับที่จะแก้ปัญหาประเทศได้ นอกจากนักการเมือง ถูกไหมแต่มันกลายเป็นว่าไอ้คนเป็นนักการเมืองเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาแก้ปัญหาของประเทศครับมัน มันเข้ามาลุมถึงประเทศเข้ามาลุมกินโต๊ะ ประเทศไทยครับ ประเทศเราถึงได้เป็นแบบนี้ครับคุณจะเปลี่ยนไปกี่รัฐบาลมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทีเวลาอ่ะสมมติว่ามีคนอยากจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง พวกคุณก็เป็นเหยื่อครับเข้าไปลุมถล่มเขาโดยที่คุณเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงบ้านเราอย่างไร คุณคุณไม่ฟังความสองด้านกันนะคุณฟังความด้านเดียวแล้วคุณก็ไปถล่มเขาปัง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  ไอ้ฝั่งไอ้ฝั่งฝั่งนู้นก็มาแก้ตัวแล้วก็ทะเลาะกันทะเลาะกันอยู่ในโซเชียลอ่ะ สรุปว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพอทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาครับ มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าคนไทยไม่ทะเลาะกันเองนะครับประชาชนแม่งยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอยู่เลยประชาชนไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยครับยังเข้าข้างนักการเมืองกันอยู่เลยครับฉะนั้นประเทศเนี้ยมันจะเดินได้ยังไงครับถ้ามันยังเป็นอย่างเงี้ยนะครับอ่ะผมก็สรุปให้นะว่า คือเวลาคุณฟังอะไรจากใครอ่ะผมจะบอกให้ว่าคุณนะควรจะ ฟังแล้วก็ ลองพิจารณาข้อมูลดูก่อนก่อนที่จะเชียร์หรือก่อนที่จะไม่เชียร์ใคร นะลองดูครับลองฟังสิ่งที่ผมพูดดูแล้วก็แต่ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะคุณจะเป็นอย่างเดิมมันก็ได้ก็เรื่องของคุณเพราะว่าประเทศนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเมื่อในเมื่อมันเป็นมานานแล้วครับ มันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก สักสิบปีจะเป็นอะไรไป